วันนี้เราอยู่ที่อรุณฟาร์มกันครับ
รูปหัวใช่ ว้าว
เฮ้ย
อุ๊ย
มันยืนได้
มันยืนได้เหรอ นี่น้านายกับ Tara เข้าไปข้างในแล้ว
ขอแครอท
โอ้ยเขามากันเต็มเลย
มันเดินตาม Tara อย่าแล้ว แย่แล้ว ว้าย
แม่หมูน้องหมูน่ารักอะ
น่ารักไหมครับ สวัสดีจ้า สวัสดีชาวโซเชียลทุกคนนะคะ ช่วงนี้เข้ามาดู YouTube ชมพู่เนี่ยก็ไม่มีอะไรนะ นอกจากกิจกรรมที่ทำกับลูกๆซะส่วนใหญ่นะคะ ช่วงนี้ถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยไม่ได้มีงานอ่ะ ก็จะตีบ้าน ตีบ้าน ตีกลับบ้านที่ชลบุรีค่ะ ชมพู่ก็อยู่แถวถนนข้าวหลามนะบางแสนนะนะคะ แล้วก็กลับไปคราวนี้มีฟาร์มเปิดใกล้ๆบ้าน ฟาร์มเปิดใหม่ชื่อว่าอรุณฟาร์ม โอ้เขามีกิจกรรมเพียบเลยค่ะ มีแบบให้อาหารสัตว์ มีปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็เลยพา Tara กับยุไปเที่ยวฟาร์มนี้กันดีกว่า เป็นยังไงไปดูกันกับอรุณฟาร์มจ้า
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่อรุณฟาร์มกันครับ
พามาเที่ยวกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
Tara นำไปเลยครับ ที่นี่ไม่เสียค่าเข้าใช่ไหมคะน้องนาย
ไม่เสียค่าเข้าแต่ว่าถ้าเกิดอยากทำกิจกรรมเพิ่มเติมก็ตามนี้เลย
มีอะไรบ้างเนาะ
ก็จะมีเก็บไข่ มีให้อาหาร มีเก็บผักทำพิซซ่าทำลายถุงทำเทียนทำเจลแล้วล่าสุด นี่เพิ่งเปิดโซนเต็นท์ติดแอร์
อุ๊ย มีเต็นท์ด้วยครับ
ใช่
อุ๊ย เดี๋ยวไว้มานอนกันไหมคราวหน้า
เมื่อกี้เราแอบถามพนักงานว่าตอนเนี้ยลองลองเข้าไปดูเพจจะมีโปรโมชั่นมาบ่อยๆ
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วโซนเต็นท์เราเข้าไปถ่ายได้ไหมคะ
ไม่ได้
วันนี้ไม่ได้
แม่
อ๋อแล้วมี
ไว้โอกาสหน้ามา
เฮ้ย มานอนกันไหม
ได้สี่คนเต็นท์เต็นท์ได้สี่อ๋อถ่ายข้าง
แม่ค่ะ
ครับ
นอกได้แต่ว่าถ่ายข้างในไม่ได้
เราจะปลามีสลามี
นี่ไว้ไว้ Tara โตขึ้นกว่านี้เราค่อยเรามาทำกิจกรรมเพราะกิจกรรมเยอะมากเรามาทำพิซซ่าทำเทียน
โอเคโอเค
มาแล้วเข้าไปดูสัตว์กันดีกว่า
ป่ะ Tara พาเพื่อนๆไปลูก มีกิจกรรมเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ โอเค เราลุยกันครับ เข้ามาด้านในแล้วนะคะ เหมือนว่าจะมี โซนไว้ทำกิจกรรมเยอะเหมือนกันนะคะ แบ่งเป็นโซนๆหลายๆห้องค่ะ มีการสังเคราะห์แสงของพืช มันเหมือนแบบว่าเป็นแบบการเรียนรู้ไปด้วย แล้วก็มี เหมือนห้องไว้แบบเหมือนแบบประดิษฐ์อะไรงาน ดี ไอ วาย ใช่ไหมครับ Tara
ใช่สลาแดงน้ำปลาเป็นเรื่องค่ะ
ทำพาเพื่อนๆไปนะครับ อ๋อห้องนี้เขาทำเทียนกันป่ะลูก นี่เขาสอนทำเทียนกันอยู่ ห้องนี้เหมือนเป็นห้องไว้ทำกิจกรรมอะค่ะ จะมีคนมาเรียน เนี่ย ร้อยลูกปัด แล้วก็มีทำกิจกรรมต่างๆ อ่านำไปเลย ช่วยสถานที่ดีนะเนี่ย การจัดวางแต่ละมุมนี่คือ ดีเลยค่ะเพื่อนๆ
แม่อยากไปให้อาหารหมู
ได้เลยครับ นู่นไงครับด้านหน้าไปครับ คาปิบาร่าลูกไม่ใช่หมู อ๋อ เจ้าหนูยักษ์ เจ้าหนูยักษ์ เพื่อนๆ คาปิบาร่าตัวใหญ่ เราเคยไปเห็นที่ ร้านช็อกโกแลตวิวจำได้ไหมลูก
จำได้
คาปิบาร่า คาปิบาร่า
วายุรู้จักจำตัวนี้ได้ไหม
คาปิบาร่าจับได้ลูก
ขอหลังมือครับอุ้ย
นี่
เฮ้ย
จับที่หัวเขา อืม รูปหัว ใช่ ว้าว
เฮ้ย
อุ๊ย
มันยืนได้
มันยืนได้เหรอ
แม่ แม่ครับ
ครับลูก
เจอเต่า
พี่เขามากินข้าวกันเต็มเลย นี่น้านายกับ Tara เข้าไปข้างในแล้ว
ขอแครอท
โอ้ยเขามากันเต็มเลย
ทา
ทำไมกลัวเต่าก็ไม่รู้
Tara ตัวนั้น ทำไมตัวนั้นมันมันมันจับแล้วมันหายไปเลยในกระดอง Tara ตัวนู้นมาแล้ว
ข้างๆ Tara ครับแต่ถ้ากลัว
ให้ที่ปากสิลูก
บางที่เขาคมนะ
เก่งมากครับเป็นยังไงบ้างครับลูก เยี่ยมไหม ไปเดี๋ยวโอ๊ยมันเดินตาม Tara อย่าแล้วแย่แล้ว จุดแรกนะคะให้อาหารต่อเนี่ย Tara อาหารยังเหลืออยู่อะลูก
ยังเหลืออาหารอีกสามชุดเราไปให้อาหารพี่หมูพี่
เร็วเนี่ยเขาเดินตาม Tara แล้ว Tara เอาแครอทไปให้เขาเร็ว เขาหิวอะลูก ไป Tara เดินไปครับ เราทำตัดต้นไม้กันแล้วนะคะที่นี่ก็จะมีของเครื่องดื่มมีของกินอันนี้เป็นโรง บ่มก้อนเห็ด อ๋อเหมือนว่าปลูกเห็ดใช่ไหมคะ
เดี๋ยวที่ที่เราเดินไปก็มีเห็ด
เห็ดอะไร
เห็ดสี
อ๋อนี่นี่เป็นที่ทำเห็ดนี่เขามีแต่ละจุดจะเหมือนแบบเป็นที่ทำกิจกรรมอะค่ะเพื่อนๆนี่ก็ปลูกเห็ด ทำเห็ด Wayu ไม่เดินนะลูก เดินเองเถอะน้องนายที่นี่มีที่พักด้วยใช่ไหมลูก โอ้นู่นไงทุกเพื่อนๆแคมปิ้ง โอ้ยนี่ไปฝั่งนี้เป็นเป็ดค่ะแล้วฝั่งนี้เป็นน้องหมู Tara ดูน้องหมูสิลูก เนี่ยค่ะเราจ่ายเงินตามจุดเสร็จแล้วเราก็ มาให้อาหารอ่ะ Wayu ไปตัวนู้นใช่แบ่งกันคนละตัวลูกเก่งมาก
วายุอย่าปล่อยนะลูก
ปลา ไปย่าง
ว้าย
แม่หมูน้องหมูน่ารักอะ
น่ารักไหมครับ หมูภาษาอังกฤษว่าอะไรนะลูก
พี่
อันนี้มีกี่ตัวเนี่ย สองไหนลองนับภาษาอังกฤษให้แม่ดูหน่อยสิ
วันที่
Yes เป็นอีกหนึ่งที่ที่แนะนำนะเพราะว่าชมพู่ว่าที่นี่ค่อนข้างสะอาดค่ะ สะอาดนะแม่เนาะและแต่ละจุดมีที่ให้ล้างมือเป็นจุดๆเลยค่ะค่อนข้างแบบดีเลย เนี่ยค่ะจะบอกตามจุดอะทุกจุดเลยค่ะจะมีที่ไว้ให้ล้างมือทำความสะอาดอย่างเงี้ยดีมากเลย
เก่งมากครับ
ที่นี่ค่อนข้างจัดเป็นแบบระเบียบปิดน้ำด้วยครับลูก ขอบคุณครับเช็ดมือครับลูก
อยากไปดูกระต่าย
นี่กระต่ายอยู่นี่ครับลูกนี่มีกระต่ายด้วยค่ะเพื่อนๆ กระต่ายหล่อมากเลยจ้าเอ๋ ไอ้แน่
เออ
มีที่พักด้วยค่ะ
แม่ครับ
ครับลูก
เราได้ดูกระต่าย
เนี่ยค่ะที่พักเป็นแคมป์
และเป็ด
ไป Tara นำเพื่อนๆไปครับ ที่นี่นอกจากจะมีการให้อาหารสัตว์แล้วมีอะไรอีกครับลูก
มีมีจุมีมีให้ซื้อของด้วย
มีสไลเดอร์
ไรเดอร์และให้ซื้อของด้วยครับ
ได้ก็ไปเล่นก่อน เล่นให้เสร็จ จะบอกว่าสงบมาก แล้วก็การจัดระบบระเบียบอย่างเงี้ยสะอาดสะอ้านดีมากค่ะ อา Tara ไปปีนม่านไม้เร็ว วิ่งเร็วอ่า อ่า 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 วายุเล่นชิงช้าไหมครับ ยืบ
เดี๋ยว ยะอาย
เสียวเปล่า
ไม่ อายเท้าเหยียบไม่ถึง
อ่า
ไม่นะ
อ่า มา วายุเท่าไหร่ลงมา หนึ่งสองสาม เย้ อีกหนึ่งจุดนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็น กรงไก่ค่ะ ไก่ก็มีให้เก็บไข่ แต่ตอนเรามามันเย็นแล้วเขาบอกว่าไข่หมด
ไข่หมดแล้วครับ
ไข่หมดแล้วเหลือแต่
เก็บไข่ทำไข่เค็ม
มีทำไข่เค็มด้วย ไข่เค็มอ่ะ ของเป็ดของไก่หรือของเรา
ของเป็ดครับ
อ๋อ ก็ตอนเย็นแล้วเค็มแล้วเขาบอก หนูว่าแก่เต็มเลย ไม่ต้องกลัวลูก พี่เขาเป็นเพื่อนเรา เขาเป็นเพื่อนเราลูก ดูสิ อ่ะยายอุ้มยายไปไป ไม่ต้องกลัวลูก สัตว์ทุกอย่างไม่ได้เป็นอันตรายครับ
แม่เขาอยากไป
แบะ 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 แบะ
แม่
แบะ เนี่ย ใครด่าแม่ ตัวไหน นั่น ใคร วายุ วายุครับ
ยังยังไม่ได้ให้อาหารกระต่ายมา
กระต่ายอยู่ในกรงมันหลับเมื่อกี้ไม่ได้ให้ เราไปซื้อตุ๊กตากันไหม
ไปดูเต่า
ตุ๊กตาคาปิบาร่ามีนะเขาก็มี
เอาไหม ไป ยิ้มหวานให้แม่ก่อนแม่ซื้อให้ตัวหนึ่ง เก่งมาก ไปลูกตามมา
ไปดู
จูงมือน้องไป ไปซื้อตุ๊กตากัน ไป วายุพี่ Tara ดูแลลูก เก่งมาก อืม เก่งมากครับ จับมือกัน เก่งมากครับ ไป ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน และห้ามแย่งกันนะครับ ใครซื้ออะไรก็ต้องดูแลของตัวเองอันนั้นนะครับ ถ้าไปถึงบ้านเราไม่แย่งกันนะครับ เป็นยังไงล่ะทุกคน สนุกเนาะ เด็กๆชอบกันใหญ่เลย นี่ถ้าไปเร็วกว่านี้นะเขาเปิดแต่เช้านะ ไปเร็วกว่านี้ก็จะได้ทำกิจกรรมครบเลยค่ะ มีปั่นจักรยาน มีเก็บไข่ มีได้ ทดลองทำเทียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะแยะมากเลยนี่เราไปเย็นไปหน่อย และคราวหน้าดูไว้ละเลงไว้ละมันมีแคมป์ไง มีแคมป์ติดแอร์นอน มีห้องน้ำในตัว ไปเปลี่ยนบรรยากาศดีกว่า ไปกินหมูกระทะ ไปทำบาร์บีคิวในแคมป์กันเด็กๆ น่าจะชอบ อาจจะมีโอกาสเดี๋ยวได้ไปแล้วเก็บภาพมาฝากกันนะจ๊ะ โอเค ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม Tara กับวายุนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นกิจกรรมกับครอบครัวซะส่วนใหญ่ ไม่มีอะไรมาก ลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามค่ะ